พุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธ พิสิทธิ์อัตการโรนะโมพุทธายะ พระครูพิสิทธิ์อัตการพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์เป็นโรงพยาบาลชุมชนขนาด 30 เตียง ตั้งอยู่เลขที่ 199 หมู่ที่ 10 ตำบลหลักช้าง อำเภอช้างกลาง จังหวัดนครศรีธรรมราช ในปี 2542 ผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่อำเภอช้างกลาง ได้มีแนวคิดและริเริ่มผลักดันให้มีการดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลเพื่อใช้ในการดูแลสุขภาพของประชาชนในเขตพื้นที่อำเภอช้างกลาง
ชุมชนละแวกนี้ ไม่มีโรงพยาบาลตั้งก็เลย เกิดความต้องการ จากชาวบ้านหลายๆส่วนนะครับหลายส่วนหลายองค์กรแม้แต่ทางวัดนะครับทุกๆวัดก็มีการนำเสนอเหมือนเป็นความคิดเดียวกันว่าเราต้องมา ช่วยกันสนับสนุนให้มีโรงพยาบาลเกิดขึ้นในช้างกลางให้ได้นะครับ
ต่อมาในปี 2554 รัฐบาลได้อนุมัติงบประมาณให้ดำเนินการก่อสร้างโรงพยาบาลใช้งบประมาณ 25,770,000 บาท โดยเป็นงบประมาณแผ่นดินและงบประมาณจากผู้มีจิตศรัทธาที่ร่วมกันบริจาคสมทบบนพื้นที่กว่า 93 ไร่ อีกทั้งผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ ได้ขออนุญาตจากกระทรวงสาธารณสุขใช้ชื่อโรงพยาบาลว่า โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ตามชื่อของพระครูพิสิทธิ์อัฐการพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ ซึ่งเป็นพระที่ประชาชนในอำเภอช้างกลางและอำเภอใกล้เคียงให้ความเคารพนับถือเป็นอย่างมาก ด้วยแรงศรัทธาต่อพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์และความร่วมใจจากภาครัฐภาคเอกชนผู้นำชุมชนและประชาชนในพื้นที่ จนในวันที่ 21 มกราคม พุทธศักราช 2559 เวลา 9:49 น.โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ได้มีพิธีเปิดโรงพยาบาลโดยมีนายพีรศักดิ์หินเมืองเก่าผู้ว่าราชการจังหวัดนครศรีธรรมราชและนายพานุอุทัยรัตน์เลขาธิการศูนย์อำนวยการบริหารจังหวัดชายแดนภาคใต้ร่วมเป็นประธานในพิธีโดยมีนายอำเภอช้างกลางหัวหน้าส่วนราชการกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารท้องถิ่นพ่อค้าและประชาชนชาวอำเภอช้างกลางร่วมในพิธี
ไปเยี่ยมก็มีความภาคภูมิใจที่สุดในชีวิตที่เราได้สร้างโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายไว้ เป็นที่ คือบรรทุกของประชาชนในเขตใกล้เคียงในเขตพื้นที่
พูดได้ว่าวันนี้โรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ เกิดได้เพราะ บารมีพ่อท่านคล้าย ในบารมีนี้เนี่ยทำให้ทุกคนเนี่ย เป็นหนึ่งเดียวโรงพยาบาลเปิดใหม่ๆอุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าทุกอย่างไม่ใช่ต้องซื้อ คนกันมาให้หมด ขอแต่ให้คุณหมอได้ดูแลคนไข้
ผมเองเป็นหัวหน้าส่วนราชการอยู่ใกล้เคียงกันก็คือผู้อำนวยการสถาบันอาชีวเกษตรภาคใต้นะครับเรามีบ้านพักของนักศึกษาที่ในปัจจุบันเนี่ยจำนวนนักศึกษาเราไม่ได้พักเต็มพื้นที่เราก็อนุญาตให้เจ้าหน้าที่ ผู้ปฏิบัติงานของโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ได้ใช้บ้านพักของนักศึกษาเป็นที่พักอยู่อาศัยเพราะว่าโรงพยาบาลถ้าผู้ปฏิบัติงานอยู่กับประจำ ที่โรงพยาบาลก็จะสะดวกในการบริการรักษาพยาบาล
ก็ขออนุโมทนาบุญนะกับท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันช่วยกันประคับประคองพลังศรัทธา วัดเองก็เป็นขันการขับเคลื่อนในการสร้างอาคารหนึ่งก็คืออาคารตึกพิเศษ244 ปีของพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์และก็หลายๆเรื่องที่วัดเองเข้าไปขับเคลื่อนให้กับโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ร่วมกับบรรดาอุบาสกอุบาสิกาผู้นำว่าพี่น้องประชาชนร่วมกัน ทั้งหน่วยงานภาครัฐ หน่วยงานภาคเอกชนก็เข้าไปขับเคลื่อนช่วยกันให้โรงพยาบาลแห่งนี้เพื่อเป็นสถานที่ในการรักษา พี่น้องประชาชนทั้งในเขตพื้นที่และนอกพื้นที่ที่ใช้บริการ โดยเฉพาะกับพระสงฆ์ ก็ได้มีการรักษากันเป็นอย่างดี ก็ขออนุโมทนาบุญด้วย ในกุศลและเจตนาของท่านทั้งหลายที่ได้ร่วมกันก่อสร้าง และช่วยกันขับเคลื่อนโรงพยาบาลพ่อท่านคล้ายวาจาสิทธิ์ให้เจริญรุดหน้ามาถึงปัจจุบันนี้ ก็ขออนุโมทนาสาธุในกุศลและเจตนาของท่านทั้งหลาย ด้วยอำนาจของคุณพระศรีรัตนตรัย อายุวรรณะสุขะพละปฏิภาณพร้อมกันนี้ก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้รับพรอันเป็นพรพิเศษคาถาพิเศษของพ่อท่านคล้าย ที่ว่าพุทธังอรหังพุทโธธัมมังอรหังพุทโธ สังฆังอรหังพุทโธ พระครูพิจิตรอัตกาโรนะโมพุทธายะโชคดีเจริญพร